สวัสดีครับผมเอกพระเครื่อง3มิติกับรายการจับกระแสพระเครื่องครับรายการจับกระแสพระเครื่องนะครับด้วยรวบรวมข้อมูลนะครับ การเช่าหาเปลี่ยนมือนะครับทุกสนามทั่วประเทศไทยและการเช่าหาเปลี่ยนมือ ทุกเพจนะครับในโลกโซเชียลนะครับประโยชน์ที่ได้นะครับ ก็คือจะได้สำหรับผู้ที่มีพระเครื่องนะครับราคาพระเครื่องเป็นราคาอ้างอิงนะครับไม่มีราคากลางตายตัวเหมือนทองคำนะครับเหมือนรถยนต์นะครับจะไม่มีราคากลางนะครับ เป็นราคาอ้างอิงเพื่อเพื่อนๆจะได้ทราบนะครับอย่างเช่น เหรียญหลวงพ่อ รุ่นแรกท่านนี้นะครับมีการ เช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 500,000 บาท เพื่อนๆมีอยู่นะครับเอาจะได้รู้ว่าเอ้ย ถ้าเพื่อนๆจะให้เช่าบูชาเขาเคยให้เช่าบูชากันที่ 500,000 บาท หรือเพื่อนๆที่กำลังจะเช่าบูชาเขาเคยเช่าบูชากันที่ 500,000 บาทนะครับเป็นการประกอบการตัดสินใจให้เพื่อนๆนะครับประโยชน์ที่จะได้จากรายการจับกระแสพระเครื่องนะครับเรานะครับไม่ได้ อุปโลกอนุมานคิดเอาเองนะครับเราได้รวบรวมข้อมูลนะครับที่มีการซื้อขายกันจริงนะครับเอามาให้เพื่อนๆได้รับทราบนะครับ รายการแรกนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินช้างคู่นะครับวัดท้ายน้ำปี 2526 นะครับราคาเช่าหาเปลี่ยนมือนะครับ ตั้งแต่ 5,000 ถึง 15,000 บาทก็ขึ้นอยู่กับสภาพ นะครับ เหรียญนางกวักวัดอนงหลังยัน5 พ.ศ. 2497 นะครับเนื้อทองแดง ราคา เล่นเช่าหากันอยู่ที่ หลักร้อยถึง 1,000 บาทนะครับเม็ดแตงพระพุทธชินราชกระไหลทองราคาเช่าหากันอยู่ที่หลักร้อยถึง 1,000 บาทนะครับ เหรียญ25 ศตวรรษเนื้อชินนะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับเหรียญพระพุทธชินราชหลังพปล.ปี 2517 กองทัพภาคที่ 3 เนื้อเงินนะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ เหรียญหันข้างหลวงปู่เพิ่มกนกข้างปี 17 เนื้อทองแดงลมดำมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 1,000 ถึง 2,500 บาทนะครับเหรียญร5เสมาจปลนะครับปี 2439 นะครับเนื้อเงินมีการเช่าหากันอยู่ที่ 7,000 ถึง 15,000 บาทนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยงามเป็นหลักนะครับพระชุดไตรปาคีพิมพ์พระพุทธสีหิงนะครับพิมพ์ใหญ่ลงรักปิดทองข้างหลังโรยทองและมีเส้นเกศานะครับ มีการเช่าหาเป็นมือกันอยู่ที่ 15,000 บาทถึง 20,000 บาทนะครับ พระชุดไตรปาคีพิมพ์พระพุทธชินราชพิมพ์ใหญ่นะครับ ลงรักปิดทองข้างหลังโรยทองและมีเส้นเกศาท่านเจ้าคุณนรนะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 15,000 บาทถึง 20,000 บาทนะครับ พระชุดไตรภาคีพิมพ์พระแก้วมรกตพิมพ์ใหญ่นะครับลงรักปิดทองด้านหน้าข้างหลังโรยทองและมีเส้นเกศาท่านเจ้าคุณนรนะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 15,000 บาทถึง 20,000 บาทนะครับหลังจากเราปล่อยคลิปจับกระแสพระเครื่องไปประมาณสัก10 กว่า EP นะครับก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับทีมงานเรานะครับได้อ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่อาจจะยังไม่มีเวลาตอบทุกคอมเมนต์นะครับเราก็กำลังรวบรวมทุกคอมเมนต์นะครับทุกคำถามนะครับเพื่อจะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับแต่ตอนนี้นะครับ เราจะมีรายการไลฟ์สดนะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์นะครับด้านล่างนะครับว่าถ้าผมมาไลฟ์สดตอบคำถามเพื่อนๆแบบเรียลไทม์เนี่ยอยากให้มาไลฟ์สด ช่วงเวลากี่โมงวันไหนดีนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ เราจะได้เจอกันแบบสดๆเรียลไทม์คำถามจะแบบฉับไวเลยทุกคำถามจะมีคำตอบนะครับ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างวันนี้ผมเอกพระเครื่อง3มิติต้องจากลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ